สวัสดีครับคนรักวัวควายครับวันนี้กับวันที่แปดนะครับ เมษายนสองห้าหกแปดนะครับ
ครับ
ก็อยู่กับห้อยขวัญคือเก่าสวัสดีครับห้อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เอานะครับขอเล่นเอียดไปเลยครับบัดนี้ตัวแรกแม่แรก
อ่า แม่แรก
ครับผม
ครับแม่แรกนี่ เป็นลูกของ แก้วฟ้าครับ
ลูกแก้วฟ้า
ครับ ตอนนี้ เพิ่นมีลูกมาแล้ว สี่ตัว
มีลงเรือสี่ตัว
ครับผมเป็นแม่บอก
ครับผม แม่บอกแม่พันธุ์
แม่บอกที่ส่งลูกตัวหนึ่งเลยครับให้ลูกสวย
ครับ
ครับเดี๋ยวสิเอาลูกมาให้เบิ้ง
ครับผม
ครับผม
นี่แม่บอกแม่พันธุ์
สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองครับ
สูงร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ครับผม
อ่าสถานะตอนนี้ท้องกับไข่มุกขาว
ท้องกับไข่มุกขาวเนาะตอนนี้ครับ
ครับ ท้องได้สองเดือน
ท้องได้สองเดือนแล้ว
ครับรับประกันท้อง
ครับผม
นี่ครับเบิ้งความหนาของเพิ่น ความหนาความอ่างความลึกของเพิ่น นี่ครับ นี่ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบสอง
ครับผม
ครับ
อืม
นี่ ยาว เพิ่นสิได้ หนาลึก แล้วก็ยาวครับ
ครับ
ที่สำคัญ
นี่เงานี่เงาอีหลีเงาอาหลัด
ครับที่สำคัญทรงลูกสวยครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวสิเอาลูกเพิ่นมาเปิดให้เบิ่งตัวต่อไปนะครับ
นะครับ
นี่
ยาวจริงๆนะครับยาวอีหลีนะครับหนาตึ๊บนะครับ
ครับ ถอยหลังลูก นี่ครับนี่
หนาตึ๊บเอาหันหน้ามาเมื่อนี้พยองคอ
หนา หนามาก นะครับตัวนี้
ขอตั้งหนานะครับ
กับเบิ้งเบิ้งภาพไปลำกะประกับประกอบละเอียดไปนำเนาะครับเนาะ
เออ เออเออเอา
ครับตัวนี้เปิดอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน ครับ
แปดหมื่นเก้าพันบาท
แปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่ครับ เบิ้งได้หลายมุม
เอาลองหันน้ำให้ผมเนี่ยสมมุมนี่ไหม
ครับ ต่อบ่ได้ย่าซื้อครับต่อได้อีก
ต่อได้อีก
อันนี้ก็เป็นลูกเพิ่นเด้อ
เอาเดี๋ยวแม่นลูก
ตัวประกอบ
ตัวประกอบฉากก็ซื้อ
<laughs> นี่ครับผม เบื้องหน้าตาเพิ่น เนี่ยหน้าเขาสวย ครับ
หน้าเขาเขาตรงนะครับ เอายืนตรงๆลูกยืนตรงลูก ยืนตรงครับยืนตรงลูกอ่ายืนตรงค่ะ
เพิ่นห่อนแดดจักหน่อย นี่ นี่ครับเบื้องหน้าเพิ่น
เออ ซุ้มเรียนอยู่บ่แม่นลูกติ
บอแม่นครับ
บ่แม่นลูกเนาะ
หน้าทั้งดังคมดีครับ
ครับผม นี่
นี่ครับ รับประกันว่าหนา หนาตึบ
รับประกันความหนา
ครับ ยินงามลูก
โอ้หนาเลยครับ
นี่ครับ
หนายาว
หนายาวอ่างลึก นะครับได้เบิดทุกอย่าง
เลยเบิดนะครับทองพร้อมอีก
ท้องครับ
ทองแล้วเรียบร้อย
ไข่มุกขาวสองเดือน
ครับผม
ครับ เกิดจากการผสมเทียม
นี่พี่น้องครับ บอกราคาเนาะเท่าไหร่ก็
นี่ครับ แปดหมื่นเก้าพันครับ
แปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับบอกราคา
ครับ ต่อได้อีก
ต่อดีอีกต่อลงมาอีกนะครับพี่น้องครับ
ครับผม ต่อไปได้อย่าซื้อคือเก่าครับ
เออคือเก่าคือเก่าคือเก่านะครับ หนาตึบนะครับพี่น้องครับ
นี่ นะครับ
เอาตัวต่อไปเนาะเนาะ
ครับตัวต่อไปครับผม
ครับผมครับ โอเคครับตัวที่สองเนาะเนาะ
ตัวที่สองครับ
โอเคครับขอรายละเอียดนะครับ
อ่า ตัวนี้เป็นลูกของแม่ตัวที่หนึ่งครับ
นี่จี
ครับผมนี่การส่งลูกเพิ่น
ลูกชายเพื่อน
ลูกซ้ายเพิ่นครับ เป็นลูกซ้ายของเอ่อขวัญเพชร
ลูกชายของขวัญเพชร
ครับอายุสิบสองเดือน
อายุสิบสองเดือน
นี่ครับสวยๆเลยครับสายประกวด
อ่านี่เพราะว่าเพิ่นสนเข้าไม่ติ
ครับผม
เออ เลยท่านได้ลึงกันไปเนาะ
ครับ กระดูกแข้งขาใหญ่ แล้วก็ ผิวพรรณดีขาวงามครับ
ผิวพรรณดีนะครับ
นี่ครับไปปั้นเอาไปปั้นเป็น ประกวดหรือว่าเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์ได้ครับ ตัวนี้กระดูกใหญ่แข้งขาใหญ่
กระดูกแข้งขานะครับพี่น้องครับนี่กระดูกแข้งขาเพิ่น
ครับ
คงคงคอเพิ่นนะครับ
ครับผมนี่ครับ
หนาใหญ่
ครับ
ขวนดี
เอาเบื้องหน้าตาเพื่อนครับ
หน้าตา
นี่
เอาปล่อยธรรมศาสตร์ดูลูกเอาปล่อยธรรมศาสตร์ก็ได้เอา
นี่ครับ หน้าเขาเพิ่นสวย รอครับเป็นควายเผือกที่รอ
แต่แค่ว่าอ่าส่วนเข้าไม้เพิ่นให้ลึงไปเลย
นี่ครับนี่
นะให้ลึงไปเลยเนาะ
หน้าตารอ
นี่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 ไล่นี่ไล่นี่ไล่นี่นะครับ
ครับ สายประกวดครับผม รับประกันตำนี้ให้ครับ นี่ เบื้องหางครับ
ที่หางยาว
หางยาว ผู้หางสวยๆ
นี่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 ปูหางยาวๆนะครับเนาะถ่าย เบิ่งถ่ายเบิ่ง ผิวดี
ผิวดีครับผิวพรรณดี
ลูกซ้ายเนาะ
ลูกซ้ายครับ
ลูกชายนะครับ
ลูกชายขวัญเพชร
ลูกชายเจ้าขวัญเพชรนะครับ
ครับผม
นี่น้องครับ
เปิดไว้ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับผม
สำหรับตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ ครับเป็นเกรดประกวด
นี่คือเพิ่นได้ท่านได้เป็นเสือก
ครับเพิ่นพึ่งสวนสะพาย
ครับเพิ่นได้เป็นเสือกเพิ่นเลยเพิ่นเลยยังยังยังอันนั้นอยู่เพิ่นยังบ่ได้ลึงนะครับยังได้ลึงเสือกเพิ่นเลยนะครับ
ครับ ครับ ท่านลึงครับนี่ นี่ครับนี่
อยากให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับแต่ว่า
เบิ้งเบิ้งผิวพรรณเบิ้งหน้าตาเบิ้งกระดูกครับ กระดูกใหญ่
นี่หน้าตาเพิ่น
นี่ครับ
เพิ่นรอเลยเขากำลังออก
ครับ
เขากำลังจะออกนะครับ
ที่ บอกว่าแม่เพิ่นส่งลูกสวยครับนี่คือตัวนี้ครับคือผลงานของเพิ่น
กระดูกแข้งขา
คือแม่ตัวที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับผม นี่
นี่
รายละเอียดเพิ่มเติมกะ โทรมาสอบถามได้ครับ
ครับผม
หรือว่าเขามาเบิ้งก็ได้
เอามาในควักก็ได้
เขามาเบิ้งก้อนก็ได้ครับ
นะครับ
นี่
เออนี่นี่เพิ่นมักสิมักจังซี่บ่มักสบายๆบ่
ครับ
นี่นี่นี่ ปล่อยเลยนะครับ เอาตัวต่อไปเนาะ
ครับผม
ครับผมครับ ครับผมตัวที่สามเนาะ
ตัวที่สามครับ
ครับผมรายละเอียดนะครับ
ตัวนี้ เป็นลูกสาวของเจ้าทรัมครับ
ลูกสาวเจ้าทำ
เจ้าทรัม
ครับ
อาอายุสิบสี่เดือน
อายุสิบสี่เดือน
ครับ
ครับผม
ตอนนี้สูงอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบนะตอนนี้
ครับผม เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบสอง
ครับผม แม่ร้อยสี่สิบสองเนาะเกิดจากแม่ลงร้อยสี่สิบสองนะครับ
ครับ เป็นควายเผือก
ครับผม
แม่เพิ่น
ครับ เอา
สวยเพื่อนครับตัวนี้
เออ เจ้าสีย่างเลยผมสีย่าง
เอา เจ้าย่างก็ได้
ผมย่างบ่ให้ผมย่างบ่ให้ผมรอบๆเนาะ
ครับผม นี่ ครับ เปิดแบงอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันบาท
หกหมื่นห้าพันบาท
ครับผม
เนี่ย สายเผือก
สายเผือกครับ สวยๆเลย
นี่
ครับ ราคาต่อกันได้อีก คุยกันได้อีกครับ
ครับผม
ส่งให้ฟรีภาคอีสาน
ส่งฟรีภาคอีสานคือเก่านะครับ
ครับ ครับผม อ่าเดี๋ยวย่างให้เบิ่งดีวะ
ฮอตบอลฮอตบอลเอาย่างก็ได้เจ้าย่างก็ได้เอาผม
นี่ครับรับประกันตำหนิครับผม หยุดลูก นี่
ผมย่างมาหากัน
เอา
ผม
นี่ครับ โทรสอบถามรายละเอียดได้คือเก่า
ครับ
ครับ หรือว่าสิมาเบิ่งอยู่ฟาร์มกะยินดีต้อนรับครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถ้าจะมาก็มาได้พี่น้องครับ
ครับผม อ่ะ สิได้เบิ่งหลายโตเลย
ครับ สิได้เบิ่งจูใจ
ครับ นี่ ยืนเอง นี่ครับลำตัวเงาๆกระดูกใหญ่ๆครับ เป็นควาย อ่ากำลังสีสร้างกำลังสีใหญ่
โครงสร้างกลางสีใหญ่
ครับ